ความหมายของการเรียนรู้ การเรียนรู้มีหมายลึกซึ้งมากกว่าเข้าใจและจำได้เท่านั้น ไม่ใช่เรื่องของการทำตามแบบ ไม่ได้มีความหมายต่อการเรียนในวิชาต่างๆเท่านั้น แต่ความหมายคลุมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางอันเป็นผลจากการสังเกต พิจารณาไตร่ตรอง แก้แก้ปัญหาทั้งปวง และว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปในทางที่เท่านั้น ความหมายของการเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันเป็นผลจากการที่บุคคลทำกิจกรรมใดๆ ทำให้เกิดประสบการณ์และเกิดทักษะต่างๆ ยังผลไปให้ค่อนข้างถาวรค่ะ หลักการเรียนรู้ หลักการเรียนรู้นะคะ หมายถึงข้อความรู้ย่อยๆที่พรรณนาอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ ซึ่งได้รับการพิสูจน์ ทดสอบ ตามกระบวนการทางได้รับการยอมรับว่าเชื่อถือได้ การเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนได้ หลักการเรียนรู้หลายๆ หลักการอาจนำไปสู่การสร้างเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ได้ค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้นะคะ แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้คือความคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ที่พรรณนาอายปรากฏการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการเรียนรู้ของมนุษย์ที่นักคิด นักวิทยาหรือนักการศึกษาได้รับการยอมรับในระดับเป็นแนวคิดที่น่าเชื่อถือได้ด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งค่ะ ธรรมชาติของการเรียนรู้ นักจิตวิทยาเชื่อว่ามนุษย์จะมีการเรียนรู้ต่อเมื่อมนุษย์ได้ทำกิจกรรมใดๆ แล้วเกิดประสบซึ่งประสบการณ์ที่สะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มนุษย์เกิดการเรียนรู้ขึ้น และนำไปสู่การพัฒนาสิ่งที่เรียนรู้นั้นจนเกิดเป็นทักษะ และความชำนาญในที่สุด ดังนั้นการเรียนรู้ของมนุษย์ก็จะอยู่กับตัวของมนุษย์ เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ค่อนข้างถาวร องค์ประกอบของการเรียนรู้นะคะ สามารถ หนึ่ง สิ่งเร้าเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้บุคคลมีปฏิกิริยาโต้ตอบออกมา และเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมว่าจะแสดงออกมาในลักษณะใด สิ่งเร้าอาจเป็นเหตุการณ์ในหรือภายนอกร่างกายก็ได้ เช่นเสียงนาฬิกาตื่น หรือกำหนดเราเตรียมสอบ หรือครูผู้สอนกำหนดหัวเรื่องการทำรายงาน สอง นะคะ แรงขับ แรงขับจะแบ่งออกได้เป็นสองประคือแรงขับปฐมภูมิ และแรงขับทุติยภูมิ การตอบสนองเป็นพฤติกรรมต่างๆที่บุคคลเมื่อได้รับการกระตุ้นจากสิ่งเร้าต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานการณ์ อาจกล่าวได้ว่าเป็นที่รอบตัวเรานั่นเอง และสี่นะคะ แรงเสริม แรงเสริมคือสิ่งที่มาเพิ่มกำลังให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง การตำหนิ การลงโทษ การชมเชย หรือของขวัญเป็นต้น